ทลายเครือข่ายขบวนการส่งบุหรี่ต่างประเทศแบบผิดกฎหมายค่ะ และไม่มีการเสียภาษีนะคะ โดยมีการส่งทางไปรษณีย์มูลค่าความเสียหายถ้ามีการคิดภาษีก็กว่า 45 ล้านบาทค่ะ โดยทางกองบังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศ.นะคะ มีการร่วมกันจับกุมนายเตนามสมมุติค่ะ อายุ 55 ปี พร้อมของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ตรวจยึดมาได้นะคะ เป็นบุหรี่ต่างประเทศจำนวน 4,881 คอตตอนค่ะ หรือว่าจำนวนกว่า 48,800 ซองด้วยกันนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยังได้มีการยึดรถยนต์ของกลางที่ใช้ในการลำเลียงอีก 2 คันค่ะ โดยจับกุมได้ที่ไปรษณีย์ไทยนะคะในพื้นที่ของอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งในส่วนของพฤติกรรมของคนร้ายนะคะ ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่มีการขยายผล กรณีที่มีการจับกุมตัวเจ๊เพ็ญนะคะ ซึ่งเป็นผู้ค้าบุหรี่ต่างประเทศรายใหญ่ย่านฝั่งธนบุรีค่ะ แล้วก็มีการยึดบุหรี่ต่างประเทศได้จำนวนกว่า 40 ลังนะคะ ซึ่งมีวิธีการก็คือนำส่งบุหรี่ต่างประเทศมาบรรจุในกล่องพัสดุไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการขยายผลแล้วก็สืบสวนเรื่อยมานะคะ จนสามารถที่จะพบตัวขบวนการที่ลักลอบมีการนำกำลังเข้าไปบุกจับกุมนะคะ จนสามารถจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะ ซึ่ง พบเงินหมุนเวียนที่อยู่ในขบวนการกว่า 1 ปีนะคะ พบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 40 ล้านบาทค่ะ และจากนี้นะคะก็จะมีการสืบสวนขยายผลถึงกลุ่มลูกค้า ผู้สั่งการแล้วก็ผู้ร่วมขบวนการต่อไปด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จากการสืบสวนผู้ต้องหาก็ยังคงให้การเบื้องต้นค่ะ โดยรับว่าซื้อบุหรี่มาจากหญิงชาวกัมพูชาที่มีชื่อเล่นว่าเจ๊โอนนะคะ โดยซื้อมาครั้งละ 50-100 กล่องค่ะ หรือว่าประมาณ 4,000 ถึง 6,000 คอตตอนนะคะ จากนั้นก็จะมีการสั่งซื้อสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งค่ะ แล้วก็ให้เจ๊โอนเนี่ยเป็นคนรับจ้างนะคะ ให้ทางรถบรรทุกขนส่งเอกชน ส่งบุหรี่มาที่บ้านพักของทางตัวผู้ต้องหานะคะซึ่งอยู่ในสวนลำไยของจังหวัดจันทบุรีนะคะ จากนั้นค่ะก็จะมีการแพ็คใส่กล่องพัสดุนะคะ แล้วก็มีการกระจายบุหรี่ไปส่งให้กับลูกค้าที่สั่งทางไปรษณีย์ค่ะ ด้วยรถกระบะนะคะ หรือว่ารถตู้ทึบที่มีการขนส่ง โดยจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน เปลี่ยนป้ายทะเบียนรถเสมอนะคะ เพื่อให้ยากต่อการติดตามของทางเจ้าหน้าที่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้ในที่สุดค่ะ
วนนี้ก็คือไม่ใช่ใช้แผ่นป้ายทะเบียนที่แท้จริงของรถคันนี้นะครับครับ
แล้วที่ตอนเริ่มต้นที่ก่อนเข้ามาแถลงที่มีการแนะนำบอกว่าเกี่ยวข้องกับไปรษณีย์ตรงนี้ไปรษณีย์เกี่ยวข้องยังไง
จากการตรวจสอบเนี่ยเป็นบริษัทขนส่งของเอกชนนะครับซึ่ง ในปัจจุบันก็มีหลายบริษัทนะครับก็ผู้กระทำผิดเนี่ยใช้ลักษณะของการหลบเลี่ยงก็คือว่าในการขนจาก บริเวณแนวชายแดนเข้ามาเมื่อจากจุดพักของเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะใช้รูปแบบวิธีของบริษัทขนส่งเอกชนนะครับที่บรรจุพัสดุทำให้ดูว่าเป็นสินค้าชนิดอื่นใช้อาจจะเช่นใช้กล่องของไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ขนส่งมาซึ่งข้างในเนี่ย ไม่ได้แจ้ง ว่าเป็นสินค้าประเภทใดนะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้รถขนส่งของบริษัทเอกชนขนเข้ามายังพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับ
ถามทางสรรพากรฮะสรรพสามิตที่บอกว่าของจริงของปลอมตรงนี้คุณภาพมันเป็นเรื่องที่จะต้องไปตรวจสอบใช่ไหมฮะ แล้วก็มันมีประโยชน์อะไรกับคนที่เขามาดูข่าวนี้
ครับในส่วนของปลอมนะครับที่เราเคยนำส่งวิเคราะห์นะครับก็จะมีพบว่ามี ตัวปริมาณตัวสารอย่างเช่นสารนิโคตินหรือสารทาที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับมีเกินเกณฑ์กับค่ามาตรฐานนะครับ การบริโภคเข้าไปเนี่ยกลับทำให้เกิดผลเสียนะครับต่อร่างกายนะครับตัวนี้ในส่วนของบุหรี่ที่ถูกต้องเนี่ยอาจจะมีการควบคุมเกณฑ์มาตรฐานที่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดอยู่แล้วนะครับแต่ของปลอมหรือของเลียนแบบเนี่ยก็ ทำให้การควบคุมหรือว่ามาตรฐานเนี่ยไม่ไปตามเกณฑ์นะครับก็ เมื่อสูบเข้าไปก็จะมีผลเสียในระยะยาวต่อไปนะครับในส่วนนี้ครับ
แนะนำผู้บริโภคถ้าจะสูบบุหรี่ก็ให้ต้องซื้อมีสแตมป์ของสรรพสามิต
ครับในส่วนของยาสูบนะครับในการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะทางกรมสรรพสามิตก็มีตัวสแตมป์นะครับซึ่งสามารถตรวจสอบได้ทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทางสมาร์ทโฟนนะครับในส่วนนี้นะครับก็สามารถได้นะครับกรณีพบเบาะแสว่าสงสัยว่าเป็นบุหรี่ปลอมหรือบุหรี่ที่อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็สามารถแจ้งทางช่องทางการแจ้งของเราก็คือ1713นะครับแจ้งได้ในการเบาะแสต่างๆนะครับ